รถเก๋งคันเล็กสีแดง กำลังแล่นอยู่ในทางลูกรังที่เปลี่ยวกลางป่ากลางเขา ในยามดึกดื่นค่ำคืน หนูเป็นนักข่าวภาคสนาม ชื่อจอย ตัวเล็กผิวขาวหุ่นดี ถูกส่งให้ไปทำข่าวในพื้นที่ชายแดน ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีผู้คนอพยพ หนีภัยจากความไม่สงบเข้ามา ขณะที่หนู กำลังขับรถอยู่ดีๆนั้น รถของหนูก็เกิดยางรั่วขึ้นมา หนูก็เลยต้องลงไปเปลี่ยนยางรถด้วยตัวเอง ทั้งๆที่อยู่ในชุดเดรสสีขาว กระโปรงสั้น บ้าจังเลย รั่วที่ไหนไม่รั่ว แล้วมารั่วกลางป่ากลางเขาแบบนี้ หนูพูด พร้อมกับเอาเรียวขาขาวเนียน ไปเตะเข้าที่ยางรถที่มันแบน เดี๋ยวคอยดูนะ เสร็จจากทำข่าวคราวนี้ ฉันจะขายแกเอาไปปลูกสะระแหน่เลย ไอ้รถไม่รักดี หนูบ่นไปด้วยแล้วก็ถอดล้อรถไปด้วย จนหัวเข่าและขาที่ขาวเนียน เปื้อนฝุ่นไปหมด แล้วอยู่ๆขณะที่หนูกำลังจะใส่ยางรถอันใหม่อยู่นั้น ก็ดันมีทหารโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ข้างทาง จนหนูตกใจ เพราะเขาพรางหน้าดำปี๋ ยิ้มทีเห็นแต่ฟันจนหนูตกใจ จนถึงกระเซถลาล้มหงายหลังลงไปกับพื้นถนน จนกระโปรงแทบจะเปิด ดีนะที่เอามือปิดไว้ได้ทัน แต่ขาของหนูก็ดันไปเตะน็อตล้อ ที่กองอยู่ จนน็อตล้อกลิ้งตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง หนูถึงกับอารมณ์เสียรีบลุกขึ้นมา นี่นาย เป็นทหารที่ไหนเนี่ย โผล่มาได้ยังไงเนี่ยฉันตกใจหมดเลย ดูสิ น็อตล้อ ตกร่องน้ำข้างทางไปหมดแล้ว ทีนี้จะเอาน็อตล้อที่ไหน มาใส่ล้อเส้นใหม่ล่ะ แล้วทหารหนุ่มหุ่นล่ำบึก กล้ามใหญ่ที่หน้าตาดำปี๋จากการพรางหน้า ก็ยิ้มจนเห็นฟันขาว แล้วก็เดินมาใกล้หนู แล้วก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ พร้อมกับกระซิบเบาๆที่ข้างหู ไม่เห็นจะยากเลยครับคุณคนสวย เราก็แค่ถอดน็อตล้อ จากล้อที่เหลือมาล้อละตัวแล้วก็เอามาใส่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นทหารหนุ่ม ก็จัดการ เปลี่ยนล้อรถให้หนูอย่างรวดเร็ว ขอบใจนายมากเลยนะ ที่ช่วยเปลี่ยนล้อรถให้ฉันน่ะ เปลี่ยนจากความขอบคุณ เป็นผมขอติดรถคุณ ไปลงที่ฐานทหารข้างหน้าเนินสี่หนึ่งเก้าหน่อยได้ไหมครับ หนูก็มองหน้าทหารหนุ่ม สายตาที่เขามองหนู มันทำให้หนู ถึงกับใจสั่นขาสั่น แล้วก็หนีบขาเข้าหากันแน่น ติดรถไปอ่ะไปได้ แต่ถ้าคิดจะทำอะไรฉันน่ะ ฉันบอกก่อนว่าฉันเป็นนักข่าวนะ นายคงไม่อยากเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งใช่ไหม แล้วอีกอย่างอ่ะ บนรถของฉันน่ะ มีมีดอิโต้ด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณคนสวยที่ให้ผมติดรถไปด้วย ผมอ่ะชื่อผู้กององอาจนะครับ แล้วคุณน่ะ ฉันชื่อจอย สาวน้อยร้อยลีลา ฮะ ลีลาอะไรเหรอครับ ก็ลีลารายงานข่าวไง แล้วนายคิดว่าลีลาอะไรเหรอ แล้วสายตาของผู้กององอาจ ก็มองเรียวขาขาวเนียนของหนู ทำให้หนูถึงกับใจสั่นหน้าแดง สายตาเขาอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ หนูก็ยอมให้ผู้กององอาจขึ้นรถมากับหนูด้วย ก่อนที่เขาจะขึ้นรถหนู เขาก็เอาน้ำในกระติกน้ำที่พกติดตัวมาด้วยล้างหน้าล้างตา ที่พางไว้จนดำปี พอล้างหน้าออกเสร็จแค่นั้นแหละ แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมา หนูอะถึงกับตกใจตาค้าง ผู้กองอย่างวะเนี่ยหล่ออย่างกับศิลปินเกาหลี เห็นแล้วอยากพาไปเกา คาง เอาอกเอาใจจังเลย คุณจอยเป็นอะไรไปครับ ทำหน้าตกใจอย่างกับเห็นผี เห็นผีอะยังไม่ตกใจเท่าเห็นคนหล่อในเครื่องแบบเลยค่ะ หนูเผลอพูดออกไปแบบที่ไม่รู้ตัว เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะครับ ปะปะเปล่าค่ะ ไม่มีอะไร ฉันแค่แค่พูดไปเรื่อยเปื่อยอะ แล้วหนูก็ขับรถ ไปกับผู้กององอาจ ด้วยใจที่เต้นแรงหน้าแดง หุ่นมาดแมนและใบหน้าหล่อเหลาของเขาทำให้หนูอะถึงกับใจสั่นขาสั่น แทบไม่มีแรงจะเหยียบคันเร่งเลย แล้วอยู่ๆ ก็มีช้างป่าตัวใหญ่โผล่ออกมาจากข้างทาง หนูก็เลยชะลอรถ กะว่าจะให้ช้างป่ามันเดินเข้าป่าไปก่อน แต่เจ้าช้างมันก็ไม่ยอมไป หนูก็เลยต้องนั่งรออยู่บนรถกับผู้กอง แล้วอยู่ๆ ผู้กององอาจ ก็ค่อยๆยื่นหน้าเข้ามาใกล้คอ หนูแล้วก็ซิบเบาๆ คุณจอยครับ ผมขอบีบหน่อยนะครับ ฮะ คุณจะบีบอะไร ไม่ได้นะ อย่าบีบนะ แต่ผู้กององอาจก็ไม่ฟัง บีบเข้าไปเต็มๆสองสามที จนช้างมันได้ยินเสียงแตรรถที่ผู้กององอาจบีบ มันก็หันมามอง แล้วก็ยิ้มที่มุมปาก แล้วก็เดินชูงวงเข้ามาหารถของหนู แล้วมันก็หันก้นมา แล้วก็นั่งทับรถหนู จนรถหนูแบนแต่แต่ กูบอกแล้วไงผู้กององอาจว่าอย่าบีบ เป็นไงอะยังดีนะที่ผู้กององอาจอะ คว้าร่างบางของหนูอุ้มลงมาจากรถได้ทัน ไม่งั้นน่ะคงจะแบนแต๊ดแต่แน่ๆเลย เนี่ยเป็นเพราะคุณแท้ๆเลยนะ ผู้กององอาจ แล้วทีเนี้ยจะทำยังไงกันดีล่ะ พวกเราคงต้องเดินไปที่ฐานทหารเนินสี่หนึ่งเก้าด้วยเท้าแล้วล่ะครับ ต่อจากนั้นพวกเราก็เดินเท้าเข้าป่าไป เดินไปได้แค่แป๊บเดียว หนูก็ถูกทากมันมาดูดเลือดที่ขา ผู้กององอาจ ก็ช่วยหยิบตัวทากออกให้ จนหนูเขินจนหน้าแดง เพราะไม่เคยมีมือหนุ่มคนไหน เคยสัมผัสขาเนียนขาวของหนูมาก่อน และตอนนี้มันก็ดึกมากแล้ว พวกเราก็เลยหยุดพักผ่อนกัน โดยการนอนเอาแรง ในห้างล่าสัตว์เก่าๆ ของพรานป่าที่ทำทิ้งเอาไว้ แต่พอนอนได้ไม่นาน หนูก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆก๊อกๆแก๊กๆ เดินย่ำอยู่รอบ ห้างเก่าๆที่เรานอนอยู่บนต้นไม้ หนูก็มองหน้าผู้กององอาจ แล้วกำลังจะอ้าปากถามผู้กองว่าเสียงอะไร ผู้กองก็เอื้อมมือหนาของเขามาปิดปากหนูเบาๆ แล้วก็ซิบที่ซอกหูหนู จนลมหายใจอุ่นๆของผู้กองอ่ะ กระทบเข้ากับซอกคอขาวเนียน จนหนูขนลุกซู่ คุณจอยอย่าทักนะครับ นั่นมันผีกองกอย ถ้าเราทักอ่ะ มันจะขึ้นมาบนห้างมาทำร้ายเราได้ หนูก็กลัวมาก พอได้ยินคำว่าผีกองกอย ถึงกระซุกร่างบางขาวเนียน เข้ากับแผงอกอันแข็งแกร่งที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามของผู้กององอาจ ยิ่งดึกอากาศก็ยิ่งหนาว เสียงประหลาดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก เดินย่ำใบไม้รอบห้างเก่าๆที่เรานอนอยู่ ก็ยิ่งดังขึ้น มันดังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนหนูกอดผู้กององอาจเอาไว้แน่น แล้วบรรยากาศ มันก็น่ากลัว เมื่อมีหมอกสีขาวลอยเอื่อยเข้ามา หนูก็เบียดร่างบางของหนู เข้าหาร่างของผู้กององอาจแน่น แล้วอยู่ๆก็เกิดสปาร์กกันขึ้นมา หนูกับผู้กององอาจ มองหน้ากัน แล้วสายตาของเราสองคนก็บ่งบอกว่าเราต้องการอะไร ตอนนี้หนูอะไม่สนใจสิ่งรอบตัวอีกแล้ว ไม่ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน หนูกับผู้กององอาจ เคยๆยื่นหน้าเข้ามาหากัน แล้วก็จูบกันอย่างดูดดื่ม ผู้กององอาจค่อยๆผลักร่างบางของหนูล้มตัวลงนอน แล้วหนูก็ตกเป็นของเขา คืนนั้นน่ะเป็นครั้งแรกเลย ที่หนูได้ลงสนามรัก เรามีความสุขด้วยกันมาก จนผีกองกอยที่แอบดูอยู่ ถึงก็ร้องออกมา เออฮืออาฮ่า โอ้โห ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ